สวยเหมือนเดิมโอเคป้า
นะ
ป้าพี่ก้อยค่ะชีวิต
ครับผม
in ภูเก็ตมันโก้ยังไงบ้างมันโก้ยังไงบ้าง
ชีวิตภูเก็ตเหรอคะก็ถามว่ามันเป็นยังไงมันก็ slow life กว่าอยู่กรุงเทพเนาะเพราะว่ากรุงเทพมันก็จะมีความ เป็นเมืองอะ
วุ่นวายเนาะ
วายรถติดใด
วุ่นวายอย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมคะแต่ว่า ชีวิตที่ภูเก็ตสำหรับก้อยเนี่ยมันเหมาะกับการเลี้ยงลูกเนื่องจากว่าตัวก้อยอะไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองภูเก็ตก็จะอยู่ออกไป
ๆอืมนอกชานเมืองหน่อย
ห่างเมืองออกไปนิดหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็ทะเลเขาก็จะยังได้แบบว่าโตในแบบอากาศที่มัน บริสุทธิ์กว่าในกรุงเทพนิดหนึ่งแล้วก็เรียกว่าอะไรอะเรื่องของ facility ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกรุงเทพแต่สิ่งที่ดีคือธรรมชาติมันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่เรายังได้พาลูกออกไปแบบเล่นดินเล่นทรายได้เจอทะเลอยู่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับก้อยคือมันดีกับการที่เราจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้นอะไรเงี้ยกับธรรมชาติ
ตอนนี้คือก้อยถือว่าเป็นคุณแม่ full time เลยใช่ไหมคะ
ใช่นะก็ ถือว่า full เนาะเพราะว่าเราก็แบบว่าตอนนี้ก็ไม่ได้รับงานแบบไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่กับลูกเป็นหลักแต่ว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย การทำงานของก้อยก็จะเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตเหมือนเราก็จะอยู่ในออนไลน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำช่องยูทูบทำคลิปรีวิวอะไรต่างๆใน Instagram ในออนไลน์ต่าง
ล่าสุดพาเห็นพาน้องทะเลไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช
ๆค่ะใช่
อันนั้นคือ
เนื่องในโอกาส
กับครอบครัวหรือ
ค่ะคือตั้งแต่ทะเลเกิดยังไม่มีโอกาสได้พาไปเข้าเฝ้าเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด
ค่ะ
แล้วก็น้องเวลาก็เพิ่งเกิดมาได้5เดือนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ก้อยกับพี่ตูนน่ะค่ะมาอยู่กรุงเทพเดือนหนึ่งเราก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับครอบครัวจะได้แบบไปเข้าเฝ้าแล้วก็เป็นมงคลกับชีวิต ของครอบครัวเราด้วยเพราะว่าท่านก็แบบประทานพรให้ทะเลให้เวลาด้วยอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้าง ท่านได้ ประทานพรให้
ให้พรคือ
เด็กๆเลย
ทะเลเนี่ยเขาเป็นแบบ เขาเป็นเด็กที่ชอบให้ดอกไม้แล้วเขาอะกำดอกกุหลาบไว้ในมือแล้วตอนที่เราอะไปแบบเข้าเฝ้าท่านใช่ไหมคะเราก็เอาเหมือนกับเอาพวงมาลัยเนี่ยเข้าไปจะถวายให้ท่านทะเลอะเขาเอาดอกไม้อะ ยื่นไปให้ท่านด้วยมือเขาแล้วท่านก็รับด้วยแบบ ด้วยพระหัตถ์ของท่านน่ะใช่แล้วเราก็แบบว่าตกใจแบบว่าลูกเราแบบเออมันจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าเขาก็ยังเด็กอะนะเขาก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าท่านก็ทรงเมตตามากก็แบบท่านก็ลูบศีรษะทะเลแล้วก็เป่ากระหม่อมให้เหมือนแบบให้พรอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเป็นแม่ก็เออรู้สึกแบบปลื้มปริ่ม ใช่
อิ่มบุญอิ่มใจเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบเราก็ได้พรอันสูงสุดของชีวิตแล้วค่ะเพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชท่านก็ทรงพระเมตตากับครอบครัวเรา
อันนี้คือตอนนี้พี่ก้อยก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพ1 เดือน
ใช่
ทำอะไรบ้างนะตอนนี้
กำลังจะกลับแล้ว
อ๋อ
เอา
หมดแล้วเหรอหมดแล้ว
หมดแล้วใช่อันนี้คืองานสุดท้ายพอดี
อ่า
ใช่ที่ได้เจอพี่ๆทุกคน
อืมเพื่อขึ้นมาทำงานโดยเฉพาะ
ใช่ จริงๆแล้วใช่ก้อยกับพี่ตูนขึ้นมาทำงานแล้วก็มันเป็นช่วงสงกรานต์พอดีค่ะมันหยุดช่วงสงกรานต์โรงเรียนปิดพอดีใช่เราก็เลยพากันขึ้นมาแล้วก็พี่ตูนก็ช่วง
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคืองานแน่นมากๆเลยถ้าเกิดบินไปบินมาเนี่ยพ่อคิดถึงลูกไงประเด็นคือพ่อกับอยากให้ลูกมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขึ้นมากันทั้งครอบครัว
ได้เจอ
พอมาอยู่แล้วติดใจไม่อยากกลับภูเก็ตไหมคะหรือว่ายังอยากคิดถึง
อืม
ไม่ยัง
ภูเก็ตมากกว่า
อยากคิดถึงบ้านที่ภูเก็ตโอ
คิดถึงภูเก็ตมากตอนนี้อยากก้ลับบ้านมาก
ย
เออ
อืม ค่ะ
เวลา
เราชินกับชีวิตแบบนั้นไปแล้ว
ใช่ก็คือมาอยู่กรุงเทพมัน เราก็ต้องทำงานต้องบางทีเราอาจจะแบบว่าเวลามันผ่านไปเร็วเนาะในแต่ละวันมีอะไรที่ต้องทำหลายๆอย่างแต่บางทีอยู่ภูเก็ตเงี้ยก็ค่อนข้างสบายตัวเพราะว่าเราอยู่กับลูกเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
อืมใช่
อ่าล่าสุดก็พา ทะเลมาออกงานก็ไม่คือไม่เคย
ดูน้องไม่แตก
วันนี้ก็คือ
ไม่เคยตื่นกลัว
ตื่น
เมื่อ
ไม่
ผู้คน
กี้ยื่นไมค์สัมภาษณ์
แตก
ใดๆ
แล้ว
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเพราะว่า
เออ
ตั้งแต่งานแรก
เขาอะคือเป็นคนที่เจอคนเยอะอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าการมาออกงานอะมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีแสงไฟมันจะมีกล้องมันจะมีเสียงผู้คนมากมายใช่ไหมคะเราก็ไม่มั่นใจว่าลูกจะโอเคไหมแต่ว่าเออพอถึงงานจริงๆอะเขาก็
อืม
ก็จอยนะ
รับมือกับมันได้เขาก็ joy ใช่แล้วเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าแบบนี่คืองานนะลูกอะไรเงี้ยเราแค่บอกว่าทะเลเดี๋ยววันนี้เราไปหาพี่มิกกี้กันนะ
อ่า
เออแล้วเราก็แบบเนี่ยพี่ๆมาหาทะเลเต็มเลยเขาก็จะรู้สึกว่าเออเราไม่ได้เป็นการทำงานอะเขาก็เหมือนเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตั้งใจพามาหรือว่าน้องอยากมาด้วยหรือยังไง
ใช่ เขาอยากมาด้วยวันนี้ใช่ไหม
ก็บอกใช่ใช่ก็บอกว่า
คือ joy สุดเมื่อกี้คือยืนถ่ายรูปหน้า backdrop บอกว่าขอถ่ายเดี่ยว
เออ
แล้ว
ขอถ่ายคนเดียวด้วยเออ
ล่าสุดลูกบอกขอถ่ายเดี่ยวแล้วก็ยืนเกาะอกยิ้มยิ้มหวานกับตากล้องไปแล้วคือแม่ก็แบบว่าแม่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมทะเลก็แบบว่าขอถ่ายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนว่าลูกจะมาเก็ต
inner ดารามาหนึ่ง
ไม่
ท่ายังไง
ไม่เลยค่ะคือเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าเราต้องไปบังคับเขาอยู่แล้วอยากให้เขาสบายๆตัวใช่
เป็นเออเออ แต่ inner ดารามันมาเองอะเนาะ
ศิลปินนะแม่
ก้อยว่าเขาเหมือนแบบว่าเวลาเขาเจอคนน่ะแล้วเขา
แววซุปตาไงแม่
เข้ากับคนได้ง่ายแล้วเขาก็อยากแบบทำให้คนรอบข้าง
เออ
happy อะไรเงี้ยสมมุติถ้าแม่บอกให้ยิ้มหวานอะบางทีไม่ยิ้มนะ
เอาเลย
แต่พอพี่ๆบอกเงี้ยยิ้ม
ก็ยิ้มเออเลิศ
ใช่
รับแขกเก่ง
ใช่
รับแขก
รับแขกรับแขกใช่ใช่
เออแต่ว่าจะได้กลับมาอีกไหมสำหรับ
อีกกี่เดือนถึงจะขึ้นไป
อีกกี่เดือนดี
อ๋อเดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่พี่ตูนก็กลับมาแล้วใช่ค่ะเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
คอนเสิร์ตใหญ่ใช่ ภูมิใจไหมโซเอาไปแล้วนะ
โซเอาค่ะ
แป๊บเดียวเลย
พ่อก็ดีใจพ่อก็แบบเออเพราะเขาก็คิดถึงแฟนๆที่แบบไม่ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่มานานอะไรอย่าง
เออ
น้องทะเลจะขึ้นเป็นเกสไหมคะ
เงี้ยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ขออยู่นะ
เออ
บอกว่าอยากร้องเพลงกับพ่อแล้ว
สักช่วง
เออ
ช่วงนี้ก็คือเห็นไมโครโฟนก็คือหยิบคว้าแล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า รอลุ้นนะ
เออ
เออ
ลุ้นนะ
มีเริ่มซ้อมไหมแบบ
เพลงของพ่อใช่ไหมคะ
ให้เริ่มฟัง
เออ
ให้ฟังเพลงพ่อแล้วก็ที่บ้านมันจะมีเหมือนกีตาร์แบบกีตาร์เด็กเล่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ชอบเอามาถือแล้วก็เอามาเล่นเอง เขาร้องเพลงปรากฏการณ์ผีเสื้อได้
อ๋อ
แบบว่าท่อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยาว
เออ
รอดูเพลงนี้บน
มาก
เอาดูเพลง
เวที
โอ้
นี้ อย่ากดดัน
กดดันละกดดันกดดันแม่นะเพราะว่าแม่ต้องไปสอนก่อน
กดดัน
เออโอเคนะ
แต่คิดว่าจะได้เห็นไหมคิดว่าแฟนๆน่าจะรอดู moment นี้เหมือนกัน
คิดว่าคิด
ขึ้นแหละแต่ไม่รู้ขึ้นมาทำอะไร
อุ้ยก็ว่าเดี๋ยวไปรอดูเอาแล้วกันเนาะไม่แน่เหมือนกันแต่ว่า
อุ้ย เออ
เขาก็ยังเด็กมากจริงๆแล้วยังไม่3ขวบเลยอะค่ะเพิ่ง2ขวบ7เดือนอาจจะแบบให้เขาได้ฝึกได้เจอคนมากขึ้นบ่อยๆก่อนแล้วจนเขาแบบมั่นใจอะไรเงี้ยอืม
แต่เคยพาเขาไปดูคอนเสิร์ตพ่ออยู่บ้าง
ใช่ค่ะเขาก็ enjoy ชอบแล้วก็ ดูได้เลือดพี่ตูนมาเยอะก็ว่าเอออยากจะร้องเพลงอยากเล่นกีตาร์ตามพ่อค่ะ
โอเคนะ
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ก้อย
ทะเลอีกแล้วลูก
ทะเลวิ่ง